ไปได้อยู่เนาะ ไกลมันต้องกลับบ้านไปอยู่กับลูกกับเมีย
จะลงรับขอบฟ้าไหม
เออมันจะลงรับไง รับขอบฟ้าไง
ไปอีกเหรอคะ
ใช่
ทำไมเขาถึงกลับก่อน
อี พี ที่สองแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ไร่ชา สองพัน นะครับ เราตื่นตั้งแต่หกโมงครึ่งเพื่อจะมาชมหมอกบนยอดใบชานะครับ แต่วันนี้เราก็ ไม่ได้เจอครับทะเลหมอก แต่เราเจอผู้คนมากมาย เราก็เลยชวนกันไปเก็บข้าวของนะครับผม เพื่อขึ้นยอดดอยผ้าห่มปกครับ ตอนนี้เราก็ กำลังเก็บของกันนะครับผม นี่เก็บเต็นท์เสร็จกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ดอยผ้าห่มปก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  เนาะ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะ ไปเที่ยวกัน
เดินทางกลับ <laughs>
ไป hiking กัน
พรุ่งนี้เดินทางกลับ มาครับ
ตอนเช้าเราจะไป hiking เดินป่า แล้วก็ส่งคุณพันธ์กลับ
กลับบ้าน
กลับบ้าน ไปเราจะไปกันแล้วครับเอา bye bye หน่อย
บ๊ายบายครับ
bye ไปต่อ
ทุกคนเดินทางปลอดภัยครับ <laughs> ต่อดอยผ้าห่มปกครับ
ไปต่อไหนนะ ดอยผ้าห่มปกเนาะ อ่านะครับนี่จะเป็นการลง ต้นขางนะครับ ตรงเส้นทาง โค้งพับผ้านะ ระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร ครับผมการลงเขานะครับ เส้นทางอำเภอฝาง มันจะมีความชันแล้วก็ มีโค้งหักศอกหรือโค้งพับผ้านะครับ เยอะมากนะครับ เราต้องค่อยๆนะครับ เบรกปล่อยเบรกปล่อยนะครับผม ถ้าถึงจุดใกล้โค้งนะครับ ก็ เหยียบเบรกหนักๆนะครับ พยายามนะครับเวลาลงเขาก็ใช้เกียร์ slow นะครับ หรือเกียร์ low นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองนะ ระวัง รถที่สวนทางขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ค่อยๆระมัดระวังนะครับ ถ้าได้กลิ่นไหม้นะครับผม ก็หาที่พักรถได้เลยนะครับ ตามข้างทางก็จะมีนะครับ จุดพักรถให้ ขอเดินทางกันปลอดภัยนะครับผม อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงข้าวซอยปริชาติแล้ว อ้าวไม่มีสวัสดีครับ ข้าวซอยไก่หนึ่ง นี่ข้าวซอยเนาะ อ่าอยู่ มาฝางก็มากินได้นะครับข้าวซอยปริชาติ นะฮะ แยกไฟแดงนะครับ ข้างกสิกรไทย อำเภอฝางเนาะ วันนี้พาคนกรุงเทพมากินข้าวซอยครับผม
เยี่ยม
แล้วข้าวซอยไก่มาแล้วนี่คุณมากินอะไรข้าวซอยเนื้อ
อันนี้เนื้อครับผม ผมอยากกินเนื้อดู
นี่ข้าวซอยมันต้องเป็นข้าวซอยไก่ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับ เจ๊ยปึ้งก่อนเจ๊ยปึ้งก่อน อร่อยไหมครับคุณพันธุ์ อ่าสุดยอดเลยเนาะ ใช้ได้อยู่เนาะ ข้าวซอยเนื้อ มาถึงแล้วนะครับ
ตาระวังนะครับขาไป
เราก็มาถึงแล้วน้ำพุร้อนฝางเนี่ยจ่ายค่าธรรมเนียมเรียบร้อย
ได้แล้วได้ตามมาด้วย
นี่ได้ตาประทับมาแล้วอีกสองตา
ไปขอถ่ายรูปแป๊บนึง
เดี๋ยวค้าง ค้างของบนดอยผ้าห่มปกเนาะ นี่ฮะ นะฮะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับน้ำพุร้อนอำเภอฝาง นะแล้วก็เจอสตรอเบอรี่อีกแล้ว ทางค้างก็เจอที่นี่ก็เจอ นะ พาคุณพันมาเที่ยวนะครับน้ำพุร้อน เออน้ำพุกำลังพุ่งเลยคุณพัน น้ำพุ่งแป๊บเดียวนั่นแหละ
ปกติมันพุ่งตลอดเวลาไหมหรือว่าเป็นเป็นช่วงระยะเวลามัน
เป็นช่วงเป็นช่วง นะเราเข้าไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ เพื่อเอา
แล้วนะครับฝากกระเป๋าเนี่ย
ฝากหน่อยนะครับเนี่ย อ๋อเนี่ยมีแผนที่แผนเทอร์ นะติดต่อสอบถาม ว้าว น้องกำลังออกไข่น้องไข่ตกไปแล้ว น้ำพุร้อนฟอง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  เดี๋ยวเราจะไปขึ้นดอยผ้าห่มปกกันนะครับ อ่าครับผมตอนนี้เรามาถึงที่วัด ถ้ำห้วยบอนแล้วนะครับ อันนี้เราจะขึ้นไปข้างบนนู่น มีถ้ำอยู่นะครับ ระยะทางประมาณสองร้อยกว่าเมตร เนาะ เราจะขึ้นไป เที่ยวแป๊บนึงแล้วก็จะขึ้น ลานกางเต็นท์กิ่วลมเลยเนาะ ยอดดอยผ้าห่มปกเนาะ ไป้ายพาคุณพันมาขึ้นถ้ำละคนกลัวถ้ำแต่พาขึ้นถ้ำ
ขึ้นขึ้นลงทางเดียวกัน อันนั้นน่าจะไปอีกที่หนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่
อืม น่าจะอีกถ้ำหนึ่งเนาะ
เออ เดี๋ยวมีชันชิบหาย
ขึ้นข้างบนนู่นเลยชันหมด
มีชัน อย่างชัน
โอ้ คาถาพญาเต่าเรือน ว้าว
ยังครับ
อะ
ผมใกล้ถึงยัง
ยัง อีกครึ่ง
ครึ่ง
อืม อีกครึ่งกว่าๆนิด
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
ครับ
ได้
เก่งจังเลยผมไม่มีแรง
จริงๆถ้าจริงๆจริงๆถ้ามีไฟฟ้าเนี่ยน่าจะเข้าถึงพอดี
โอ้ ค่อยๆเดิน
ครับ
มีไฟฟ้าก็เลย
ไปชมวิวไป
ไฟฟ้ามาบ่ถึงก็เลยเข้าไปบ่ถึงด้านใน
เดินชมวิวไปลูก
อ๋อตีฝั่งปุ่นนะ
ครับด้านนี้ก็เหมือนกันด้านนี้จริง
ได้ได้เข้ากะที่แจ้งที่มืดมาได้เข้า
ๆแล้ว ไฟเข้าไปได้ตึกปากถ้ำอะครับเพราะว่าถ้าเข้าไปเห็นมันอีกประมาณ
มันมืด
มันมืด
สามสามร้อยกว่าเมตร
อืม
เข้าไปในเห็นมันมีห้องโถงก็มี
อ๋อมันมืดเนาะ
แต่พอดีมันมีไฟฟ้า
ครับ
มีไฟก็เลย ก็เลยเข้าได้แค่ปากถ้ำ
อ่อนละอ่อนมาตัวเลยไม่ได้เข้า
อ๋อ เอาเรามาตัวนะ
กล้ากล้าขึ้นมานี่ก็โอ้โห
สุดยอดแล้วลูกมันมีสองถ้ำเปิ่น
ครับผมสุดยอดแล้ว
ไปไปลูกไป
แล้วคุณลูกบอกไปแล้วถ้ำในถ้ำนี่มันจะไปตรงนี้เห็นความ
อ๋อโพสกันเนี่ย
แบบไปถ้ำบนพุ่นแล้วแล้วก็ฮอกจะลงมาเนี่ยที่คือคือที่พักแล้วก็ไปตรงนี้เห็นความ
อ๋อ
ไปตรงนี้เห็นหน่อยอ่ะ แล้วก็อันคุณแม่เขามาสู้ละ
ครับ ครับ
คุณแม่เขาสวย แล้วคุณลูกขึ้นไปได้เนอะ
ได้มาออกกำลังกายเนาะครับผม
ครับ ครับ
อันนี้เพื่อนมาบวงสรวงไงครับ
ออน พระป่ามาอย่าลูก
อ๋อพระป่ากะ
ครับพระป่ามาก็ลวดเปิ้นลวดมาบวงสรวงตัว
บ้านเฮาเนี่ยเนาะแม่เป็นคนบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
แม่เป็นคนชัยปราการลูก
อ๋อชัยปราการกะ
ครับ
เนาะผมอยู่ฝั่งนี่แหละครับ
กะเออ
เขาเปื้อนลูกกรุงเทพมามาแอล
อ๋อเออเออ
<laughs>
อยู่ชัยปราการหมู่ชัยปราการน่ะกับแม่ต้อยพระป่าเนี่ยลูก
ครับ
ครับ
อ๋อครับโชคดีครับแม่
ครับครับลูก
ครับ ไปเจอคุณแม่ครับ เดินเก่งมากเดินถึงชั้นบนนู่นเนาะ
ไกลอยู่เนาะ
อืม เราเป็น วัยรุ่นแรงน้อยยอมได้ไง <laughs>
สองร้อยเมตร ผ่านมายังหนึ่งร้อยเมตร เหมือนที่เรา
เรามาถึงยอดแล้วนะครับเนาะ
ขึ้นชันอย่างเดียวเลย
มาถึงยอดถ้ำแล้ว เดี๋ยวเราจะมุดถ้ำกัน เราจะ แค่โถงทางเดิน ที่ไหว้พระพุทธรูปเนาะ เราจะไม่เข้าไปลึกกว่านี้
แสงสว่าง
เพราะว่ามันไม่มีไฟ อันนี้แสงธรรมชาติ โอ้ ว้าว แสงจากธรรมชาติ
โอเคอย่างเงี้ยเยอะอย่างเงี้ย
เราก็เดินทางมาถึงลานกางเต็นท์กิ่วลมแล้วนะครับ กางเต็นท์เรียบร้อยเราก็เดินเล่นกัน นะนี่ก็เป็นจุด ลงทะเบียนเช่าเต็นท์ นะกางเต็นท์ นะฮะ นี่ก็เจ้าหน้าที่เรากำลังขมักเขม้น
เครื่องนอนเอาไหมครับ
ปั๊มตาอย่างเดียว
ไม่เอานะครับ
นี่ วันหยุดเนาะ นักท่องเที่ยวนักขนาด
ครับ เดี๋ยวจะตามไปครับวันนี้ผมอยู่ข้างล่างอีกเยอะไปอ่างขางกัน อ๋อ เดี๋ยวตามมา ไปลืมถ่ายรูปเพิ่ง
ครับเจ้าหน้าที่นะครับพี่อำนาจเนาะก็บอก อย่าลืมถ่ายรูปมาฝากด้วยเด้อนะฮะ ผมก็ได้ผู้ร่วมชะตากรรมนะครับเดินขึ้นยอดดอยตอนเย็นเนาะมาสองท่านด้วยกันนะครับ พักได้นะครับ พักได้นะครับ อ่าสู้ๆครับสู้ๆ <laughs> นิดเดียวนิดเดียว
อุ้ยแม่
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าระวัง
น้อง ใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม้เฉยไม่ใช่พี่
อ่ะหนึ่งสอง
ไหนอะ
เอามาหนึ่งสอง
นะครับตอนนี้เราพาสองสาวนะครับโดนหลอกขึ้นมาตอนเย็น
เขาไม่มาแล้วตอนเนี้ยโอ้ย
เขาไม่มาแต่เรามา
เอ้ยมันส่องนี่นี่
เหลือแต่
มันกำลังส่องพอดีอ่ะถ้าส่องรอ
เหลือแต่ มีนั่นมานะไฟ
มากับไกด์แล้วไกด์อย่าพากลับอย่างเดียวแล้ว พอไกด์มันต้องกลับบ้านไปอยู่กับลูกกับเมีย
เออใช่เขาต้องกลับบ้านไป
กินข้าวอย่างเงี้ย
เอาหน่า
กินข้าวเนาะ
อืม
เอ๊ะ
เรา
มีอะไรเหลือละ
กินตอนไหนก็ได้
มันไม่ตกดีหรอก นี่ถือว่าทำเวลาเกิน
ถ่ายสองสาวเก็บไว้ก่อน โดนหลอกมาตอนเย็น
ยอด สวยมาก
ข้าวเย็นก็ไม่ได้กิน
สวยมากนิดเดียวค่ะ ถึงแล้ว ข้าวเย็นยังไม่ได้กินเลย โอ้ สองร้อยหกสิบองศา โอ้ดูดิ ไม่น่าไม่พอ
เป็นไงบ้างครับคุณพันธุ์
เนี่ยคุณคุณ เหนื่อย
เหนื่อย
อ่าเหนื่อยคุณเอสยืน
แป๊บนึง
เนี่ยกำลังแสะเสื้อกำลังแดงอยู่เลย ชุดกำลังแดงเลย
ไม่ใช่ก็ขอที่คนเอง
นะในยอดดอยผ้าห่มปกตอนพระอาทิตย์ตกนะครับผม ฝั่งพม่าเนาะ อ่า เราก็หลอกสองสาวขึ้นมาได้สองคน
ใครหลอกครับ
เต็มใจให้หลอก
ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยไหม
ในกระเป๋า
โอ้ยตรงนี้สวยแป๊บนึง
อ๋อพอดี งั้นเขารีบกลับกันจัง
เอากลัวมืด
มีเด็กน้อยครับ กลัวน้องน้อง
แต่ไม่เป็นไรเรามีไก่
มันตัวเล็กมัน หืมลมเย็น ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็เร่งรีบนะครับแข่งกับความมืดนะครับ แต่เราก็ยังเจอความมืดนะครับไล่ตามมาทัน ในป่ามืดมากเลยครับผม ขาลงเลยครับ นะตอนนี้เราก็กินชาบูครับ เย้อยู่บนดอยผ้าห่มปกครับผม
ครับ
ลานกางเต็นท์กิโลม ว้าวเมื่อกี้เราก็ไป ชมพระอาทิตย์ตกมา
ใช่ครับวิ่งหนีกันใจเหรอ
วิ่งหนีกันใหญ่
วิ่งหนีความมืด
ใช้เวลาได้สุดยอดมาก
ไปประมาณชั่วโมงกว่าๆใช่ปะ ลง
อืม
ไม่ถึงชั่วโมง
ลงไม่ถึงชั่วโมง ทำเวลาได้ดี ตอนนี้ก็ทุกคนก็เริ่มทยอยเข้าเต็นท์กันแล้ว เหลือแต่เรา
ว่าเรามาสอบ
มาสายแล้วก็จะใส่ชาบูกันต่อนะครับ อ่ะวันนี้ผู้สนับสนุนของเรานะครับ ในการไส้กรอกมื้อนี้
อร่อยมากครับ
ครับผม
ยี่ห้อนี้อร่อยมากครับ ผมกินแล้วมีชีสด้วย
ครับผม เย่ ร้อนมากไส้กรอกมีไส้
ใช่ครับ
ไส้ชีสครับผม
ใช่ครับ
ตา เอ เอฟ เอ็ม นะครับ
ครับผม
ว้าว อร่อยนะฮะ
นี่ นี่
นี่
นี่
อร่อย
อ่า
จุงเบย ขอบคุณครับที่สนับสนุน วันนี้นักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะขึ้น ยอดดอย ผ้าห่มปกนะก็เตรียมตัวทยอยกันขึ้นมาแล้ว รอเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะเริ่มเดิน เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ตื่นนะ ครับ ตอนนี้ผมก็รอสมาชิกของผมเนาะ ที่นัดกันไว้ อันนี้ก็กลุ่มเดินป่าเชียงใหม่นะครับ เห็นผมแต่งตัวชุดลายพรางเดินตามเฉย คงคิดว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่พาขึ้นยอดดอยผ้าห่มปกนะ มารู้อีกทีว่าผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่หัวเราะกันใหญ่เลย สนุกสนานกันมากครับ
ผ่านมาตะกี้ก็ห้า
เราถึงจุดที่หนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้เขาเรียกป่าเหมย
ที่หนึ่งแล้ว
เนาะพักกันได้ครับ พักกันได้ พักก่อน
เอาเสื้อออกก่อน <laughs> ฮ้อน
มาจากไหนครับนี่
เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่
เจ้าเชียงใหม่
ที่จริงมันมีน้องแห่งสองคนมาจากเชียงใหม่เหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อนี่มาด้วยกันเนี่ยกะเฮาแล้วไง
กระบะกุ๊กทำมาเชียงใหม่หมดเลย
ไม่เชื่อกะ
ฮ้อนมาบวยหลายน้ำเดือนใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ใครจะกำขวาแล้วตอนนี้ มันจะจะเอาตัวนอกนะออกนะจะเอาตัวตรงในออก
เจอตัวในเอาหมด ใส่น้ำเดี๋ยวที
เออ ตรงนี้ตรงเนี้ยชันขึ้นแล้ว
อ่ะ
ใช่
ยัง
เหรอยังเหรอ
Free for the first ten minutes. ถ้าสิบนาทีรีบโยนนะพี่เขาจะคิดตังค์แล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนมือกันเลย ขอบคุณค่ะพี่
หนักอยู่นะตัวเองข้างในอ่ะ
มีน้ำกับมีขากล้อง
อันนี้อยู่ในกลุ่มเดินป่าเชียงใหม่ไหมครับ
แม่น
อยู่ค่ะ
อ๋อ ที่ชวนกันมาใช่ไหม
เจ้า
ผมก็อยู่ในกลุ่มนั้นแหละ
แอบซุ่มอยู่ข้างในใช่ไหม
แอบซุ่มอยู่ข้างใน
แอบซุ่มอยู่ แล้วก็กระโดดเข้าไปโดยที่แบบ เปิดเผยตัวตน
เมื่อกี้เห็นไฟอยู่
ครับ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ ยอด จุดสูงสุดของดอยผ้าห่มปกนะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิ ห้า องศา นักท่องเที่ยวก็รอชมพระอาทิตย์ขึ้นอยู่เนาะ ขึ้นตอนเจ็ดโมงเช้านะฮะ ตอนนี้ก็ คุณพันก็เอาเสื้อกันฝนมาใส่แล้วกันลม
ใช่ครับ ใช่ใช่
หนาว ตอนนี้ก็ นักท่องเที่ยวเพียบเลย
ห้าโมงยี่สิบ
หนาวนะครับ หนาวมาก
หนาว หนาวมากเลยค่ะ ใครจะมานี่มาช่วงนี้เลย ดอกไม้บานด้วย
บรรยากาศเย็น
ดอกพญาเสือโคร่งบาน
เย็นอย่างโหด ห้าองศาเนาะ
สล็อตค่ะ
สล็อต มาขอดตัวสล็อต
ตอนขึ้นมาก็ร้อน
อันนั้นอันนั้นอีกคนเป็นหมีภู
เออ
เป็นไงบ้างครับคุณพันธุ์
หนาวมาก
หนาวมาก ไม่ไหวละมือแดงแล้ว
หนาวจนมือไม้ไม่ไหว
มือแดงหมดเลย
มือแดงหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ไม่เอาไม่เอา
แล้วเสื้อแบบโอ้
ไม่ออกแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ยเสื้อตัวนี้มันไม่ได้อุ่นเลยนะเนี่ย
อืม
อืมมันต้องเสื้อกันลม
เสื้อกันลม เสื้อ
ผมไม่ได้เอามานะอยู่ในเต็นท์อ่ะ
เอ๊ะเป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้เอามาแล้วเนี่ย
เย็นมาก
เห็นมาก สามชั้น
โอ้โห
หนึ่ง สอง
โอ้
ถูก
เอาหมดแล้ว
ข้างในอีก
ในอีก
ผมลืมเอาเสื้อเสื้อลมมามันอยู่ในเต็นท์
สาม อู้ สี่
โอ้สี่ชั้น
ตัวที่บางๆนะกันลม
ก็ว่าอยู่ทำไม ทำไมถึงทนได้ ไม่ทนอันนี้ใส่ใส่มาสองชั้นเลย ยังเย็นอยู่ นี่มีกันน้ำไหม
เสื้อลมใส่ไม่ไหว
มาแล้วนะใส่ไม่ไหวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายไว้ให้เดี๋ยวแชร์ไป
โผล่ขึ้นมาแล้วนะ โอ้ยนะ
มาแล้วนั่นน่ะ
ในที่สุด สุดก็โผล่ขึ้นมาสักที
อ่าตอนนี้ครับพระอาทิตย์กำลังจะโผล่นะครับผม นักท่องเที่ยวของเราก็ จับมือถือคนละ อันสองอันเริ่มจะถ่ายจะถ่ายรูปแล้ว โผล่แล้ว เตรียมมือถือให้พร้อมนะครับ อ่าวันนี้คนเยอะมาก คนยังเยอะ
ผมบอกว่าฉีดยา
ไปดู
ได้ได้ได้อยู่
มันไม่ค่อยสว่าง แต่ฝั่งนี้น่าจะ
อ๋อ
มันย้อนแสง
ใช่ครับ ตัวนี้ตัวนี้สวย
ตรงนี้เนาะสวย ไม่ไม่
เอาธรรมดา
เพราะว่าถอดหมวกตอนนี้
โอเค อ่า
ข้างไหน ข้างนี้
ไปไกลๆหันหลัง
โอ้ พี่ไม่ใช้เลนส์วาย
ไม่ไปสิ
ตอนนี้เรากำลังจะ ลงกันแล้ว
กลับกี่โมงคะ
ต้นไม้ต้น เอาเอาหันหน้ามา อะไรครับอย่างเงี้ย หันเฉพาะหน้ามาก็ได้ฮะแหงหน้ามา โอเคสวยครับผมว่าสวย
สวยเนาะเอาไหมเราลงไปไหมเดี๋ยวค่อยถ่ายให้
จบแล้วครับทริปสามวันสองคืน เชียงดาวสู่ยอดดอยผ้าห่มปก ขอบคุณที่ร่วมทำกับเรานะครับ ขอบคุณคุณพันธ์คุณกุ้งคุณจอยนะครับ ที่ไว้ใจให้พาขึ้นยอดดอยผ้าห่มปกครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บาย